สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ วันนี้มา review effect Valeton นะครับ รุ่น Dapper นะครับ เป็น effect size mini ขนาด สอง ฝ่ามือ นะครับ ความกว้างแค่ประมาณ สอง นิ้วกว่าๆเท่านั้นเองนะฮะ มี effect มาให้ก็คือ Delay นะครับ Distortion Overdrive แล้วก็ Tuner นะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก Tuner ก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวบอกสเปคก่อน จะมี send return ด้วย สามารถต่อ effect loop ข้างนอกได้ ผมต่อคอรัสเข้ามานะฮะ อ่าใช้ไฟ เก้า โวลต์นะครับ ปกติแล้วก็มี cabinet sim นะ สามารถต่อเข้ามิกเซอร์ได้โดยตรงนะครับ ปุ่ม tuner นะครับ กดใช้งานมันจะ mute เสียงให้ ไม่มีเสียงออกนะครับ อ่า ตั้งสายให้สีเขียวอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าต่ำไปมันจะอยู่ทางซ้ายมือสีแดงขึ้นอย่างนี้นะ ถ้าสูงไปก็จะอยู่ทางขวามือ ตั้งให้มีสีเขียวขึ้นจุดเดียวนะครับ เป็นอันใช้ได้นะครับ ก็จะบอกสายตามตัวโน้ตนะครับ โอเค Overdrive นะครับ effect แรกนะครับ จะมีสามปุ่มก็คือ Volume Tone แล้วก็ Gain นะครับ เดี๋ยวเราจะมา scope ดูที่โทนกันก่อนว่ากว้างแค่ไหนนะครับ อ่า ปิดสุดนะ ค่อยๆเปิดนะครับ ช่วงที่ประมาณ สิบโมงจนถึงประมาณบ่ายสามเนี่ยจะค่อนข้างละเอียดมากนะ มันจะเปลี่ยนนิดเดียวเท่านั้นเอง นะครับเราจะมาแหลมมากๆเลยประมาณ ห้าหกโมงเย็นนะ นะฮะ แหลมขึ้นมาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ไล่ดีๆนะฮะช่วงนี้ นะครับผม โอเค ผมต่อกีตาร์ Strat นะฮะ ถ้าเราเล่นกับพวกแบบแก๊กสองแก๊กสี่เงี้ย เป็นอะไรที่ให้เสียงดีนะฮะ ลดเกณฑ์นะฮะ มันก็จะสามารถเล่นแบบเสียงคลีนได้เลย เพิ่มเกณฑ์นะครับผม ก็ได้เยอะประมาณหนึ่งเลยนะฮะ จะมีเสียงคลีนปนอยู่ด้วยนะครับ ตัวอะไรตัวนี้ โอเค ดู distortion นะครับ ทางฝั่งของ distortion นะฮะ จะมีปุ่มปรับอยู่ สี่ ปุ่มก็คือ volume bass แหลมนะครับ treble แล้วก็ gain นะฮะ อ่า ลองใช้งานดูนะครับผม เบสนะฮะ จะค่อนข้างกว้างทีเดียวนะฮะในส่วนของ อี คิว Bass เนี่ย อ่า Treble นะฮะ ใช้ได้นะฮะพอประมาณเหมือนกันนะฮะ เกณฑ์นะครับ แล้วก็จะถี่ขึ้นมากด้วยนะฮะเราก็เปิดพอประมาณเวลาใช้งานนะ โอเคที่มาดูส่วนของ delay นะครับ กด on ก็จะมีสามปุ่มก็คือ mix ปรับความดังของ delay นะ regen ก็คือ repeat นั่นเองให้มันตามกี่ตัว ตามตัวเดียว ตาม ยาวๆ โอเค time ก็คือหน่วงเวลานะครับจากสั้นที่สุด แทบไม่ได้ยินเลยนะฮะ ถ้าปรับนิดหนึ่งก็จะเหมือนกับพวก Spring Reverb นะฮะ เดี๋ยวถ้าปรับคู่กันระหว่าง Repeat กับ Time ให้มันเร็วหน่อยเนี่ย มันจะเหมือนกับพวก Spring Reverb ยาวสุดนะครับใช้ประมาณ น่าจะวิหนึ่งนะ สามารถแท็บได้ตาม tempo ของเพลงนะครับ ตบสองทีนะ อ่าเหมือนมือกลองนับอ่ะ one two เนี่ยเราก็ตบตาม tempo ของมือกลองนับเลยฮะ one two เนี่ย ที่ลองดูนะฮะ Effect Loop เนี่ยผมต่อจาก send เนี่ยเข้า in ของ effect ก้อนนะครับ แล้วก็ต่อ out ออกมาที่ return นะฮะตัวนี้เป็นคอรัสนะครับ เราจะใส่ modulation อะไรแล้วก็ loop เข้ามานะครับ มันจะอยู่ระหว่าง distortion กับ delay ตรงนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะลองใช้ distortion กับ delay ดูมั่งนะฮะ Dynamic ใช้ได้นะครับ คือดีดเบาๆนะ ดีดแรงๆ อ่า overdrive นะครับกับ delay ทีนี้ผมจะลอง boost ดูนะครับ เอา ดี โอ ดี วาย เจ เอ็ม เนี่ยเป็น preamp เนี่ย boost นะฮะ อ่า ปิดนะ boost นะ โอเคนะ มันก็จะคมขึ้นนะฮะ preamp distortion นะครับ ผมเปิด gain แค่เนี้ย boost นะครับ ก็จะจีหน่อยนะครับผม อันนี้ผมเปิด cab sim ไว้นะครับ มันจะค่อนข้างหนาๆหน่อย ถ้าเราเปิด เดี๋ยวลองปิดดูนะ มันก็จะใสๆขึ้น คือถ้าเราไปเจอตู้ดีเราก็ไม่ต้องใช้ cab sim ก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไปเจอตู้แบบเล็กๆหน่อยอ่ะ เราก็เปิด cab sim เพื่อให้มันฟังหนาขึ้นนะ เนี่ย เปิดนะ เนี่ย แหลมมันก็จะลดลงด้วยนะครับ อย่าง distortion เนี่ย นะครับเพราะเนี่ย มันจะแผดๆหน่อยถ้าปิด พอเปิดใช้นะ มันก็จะหนาขึ้นเลย โอเค ก็เป็น effect ที่ สมัยนี้เนี่ยนิยมนำพวก effect มารวมกันเป็นก้อนแล้วก็พกพาสะดวกมากนะครับ ผมถือว่า Valeton เนี่ยเป็น effect ที่ ราคาไม่แรงมากนะครับ แล้วก็สะดวกในการพกพา นะครับ ไม่ต้องขนก้อนไปเยอะๆ ก็เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ติดคอรัสถ้าเกิดเรามีพวก chorus mini นะฮะเดี๋ยวจะมีมาแนะนำในหลายๆยี่ห้อ แล้วก็สามารถที่จะประหยัดเนื้อที่ในการขนย้ายคือใช้กระเป๋าแบบว่า เล็กๆได้เลยครับ แล้วขน ขนไปได้สะดวกนะครับ พวก effect mini เดี๋ยวนี้มีเพียบเลยนะครับ ก็ราคาตั้งตรงนี้อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สามารถติดต่อได้โดยตรงนะครับ ในที่ใกล้บ้านหรือซื้อกับผมก็ได้นะครับผม ก็ลองฝากไว้เป็นตัวเลือกเกี่ยวกับการหา effect ในการใช้งานได้นะครับผมลองดู สวัสดีครับ